Egypt, a land of mystery, intrigue, and rich history.
Mummies ภาพยนตร์แอนิเมชันผจญภัยจาก Warner Brothers สร้างโดย Studio 4 Cats Pictures ประเทศสเปน ที่เคยฝากผลงานภาพยนตร์คนแสดงแนวสยองขวัญเรื่อง 32 Malasaña Street และ Tat the Lost Explorer and the Secret of King Midas ปี 2017 มาด้วยเช่นกัน ในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้เรามี 3 ตัวละครหลัก ซึ่งเป็นมัมมี่มาแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกันครับ ทุตอดีตนักขี่ม้าที่ได้รับชัยชนะมากที่สุดในโลกมัมมี่ สาเหตุที่เขาตัดสินใจเลิกแข่งเพราะไม่มีที่จะเก็บถ้วยรางวัล และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เขาได้รับบาดเจ็บจากการแข่งครั้งสุดท้ายที่ต้องใช้เวลาพักฟื้นร่างกายจากความเจ็บปวด เจ้าหญิงเนเฟอร์ ลูกสาวของฟาโรห์อายุกว่า 2,000 ปี เนเฟอร์มีความสุขกับการใช้ชีวิตในเมือง และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือการร้องเพลง ความฝันของเธอคือการเป็นนักร้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอจะสามารถสัมผัสถึงอิสรภาพได้ผ่านเสียงดนตรี เนเฟอร์เป็นคนสนุกสนาน มีความแปลก ชอบการผจญภัย และมีอีกหลายอย่างที่เธออยากทำจนไม่มีเวลาให้คิดเรื่องแต่งงาน เซคเคม มัมมี่เด็กชาย น้องของทุตเซคเคมเป็นมัมมี่ที่ซุกซน ร่าเริง รักการสำรวจ และอยากรู้ว่าสิ่งต่างๆ มีการทำงานอย่างไร ถนัดเรื่องการขว้างบูมเมอแรง มีสัตว์เลี้ยงเป็นจระเข้แสนสนที่มักจะไปไหนมาไหนกับเขาอยู่เสมอ
Only be the work of
Livings.
This will be the jewel of my new exhibition.
The only way to get it back is to go to the world of the living.
You're not alone. You have a team.
เตรียมค้นพบโลกใหม่ นั่นคือโลกที่มัมมี่มีชีวิตพร้อมการผจญภัยสุดตระการตา ใน Mummies
Attention.
It's Ra, the voice of the sun god. Oh, Ra, god of the sun, god of life, light our path.
Please kindly finish your shopping
We have.
and proceed towards the exit.
Oh, that way.
Oh, thank you, magnificent Ra.
Beneath the world of the living lies the land of the living dead.
Mummies ภาพยนตร์แอนิเมชันผจญภัย ที่จะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับทุกคนในครอบครัว บอกเล่าเรื่องราวการผจญภัยอันสนุกสนานของสามมัมมี่ที่อาศัยอยู่ในเมืองใต้ดินอียิปต์โบราณ พวกเขาคือเนเฟอร์เจ้าหญิง ทุตคนขับรถม้า เซเคมน้องชายของทุตและคร็อกจระเข้ตัวจ้อยสัตว์เลี้ยงของเซเคม หลังจากพวกเขาเผชิญเหตุการณ์ไม่คาดฝันมากมาย ทั้งหมดได้มาปรากฏตัวที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ พร้อมภารกิจตามหาแหวนโบราณของราชวงศ์อียิปต์ที่ถูกขโมยไป โดยนักโบราณคดีผู้มีนามว่าลอร์ดคานาบี
The only way to get it back is to go to the world of the living.
You're not alone. You have a team.
สำหรับตัวละครสมทบที่ช่วยสร้างสีสันให้กับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ จะมีตัวละครไหนที่น่าสนใจบ้าง มาดูกันครับ ลอร์ดคานาบีหรือชื่อจริงนามสกุลว่าซิลเวสเตอร์คานาบีลอร์ดคานาบีเป็นนักโบราณคดีที่ออกทุนการสำรวจให้ตัวเอง เนื่องจากไม่มีองค์กรไหนให้ความศรัทธาในโปรเจกต์ของเขา ลอร์ดคานาบีมีความมุ่งมั่นและหลงใหลเรื่องอียิปต์โบราณ เขาคิดว่าความสำเร็จของตัวเองควรได้รับการบันทึกไว้ในสารานุกรมบริแทนนิกา ตัวละครนี้ให้เสียงพากย์โดย Hugh Bonneville นักแสดงชายชาวอังกฤษที่เคยผ่านการแสดงหนังเรื่องแพดดิงตัน ดาวตันแอบบี้ และนอตติงฮิลที่หลายคนคุ้นเคย ฟาโรห์ผู้ดำเนินชีวิตตามกฎระเบียบและประเพณีอันสูงสุดในโลกของ Mummi ที่ไม่เคยปรับเปลี่ยนมาหลายพันปี ด้วยความเชื่อที่ว่าจะสามารถช่วยป้องกันความวุ่นวายต่างๆ ในชีวิตได้ เขาเป็นพวกหัวโบราณ ไม่เข้าใจความทันสมัยสำหรับตัวละครฟาโรห์ให้เสียงพากย์โดย Sean Bean นักแสดงชาวอังกฤษวัย 64 ปี ที่เคยฝากผลงานการแสดงเรื่องดังหนังชุด The Lord of the Rings และซีรีส์ Game of Thrones ปิดท้ายด้วยคร็อกจระเข้สัตว์เลี้ยงของเซคเคมหนึ่งในสาม Mummi ที่ขึ้นจากโลกใต้ดินมาผจญภัยที่อังกฤษ บุคลิกของมันคล้ายสุนัข ฉลาด แต่ซนเหมือนเจ้าของ คร็อกมีความกล้า และพร้อมจะปกป้องทุกคนในครอบครัว ทั้งหมดนี้เป็นตัวละครที่ช่วยเสริมทัพพาคุณผู้ชมทัวร์ดินแดนลึกลับสุดมหัศจรรย์ใน Mummies
If anything happens to this ring, they will cut out your tongue and pluck out your eyes.
Kind of brings new meaning to the expression love is blind.
This ring is going where nobody else can get to it.
On the other side of this door lies a doorway to a world of living mummies. Would you look at that? A royal wedding ring?
No, where's the ring? This could only be the work of
Livings.
ในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Mummies มีจุดเริ่มต้นจากแหวนวงเดียว มันเป็นแหวนที่ผลิตขึ้นโดยชาวอียิปต์และเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงคำมั่นสัญญา การรวมใจเป็นหนึ่ง และความเป็นนิรันดร์ โดยทีมผู้สร้างเลือกถ่ายทอดเรื่องราวระหว่างทูตกับเนเฟอร์สองตัวละครที่กลัวการผูกมัดเป็นเส้นเรื่องหลัก และต้องการให้ Mummies เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ต่างออกไป ไม่อยากให้ตัวละคร Mummi ดูน่ากลัว และมีความอาฆาต จึงทำให้มีการปรับเปลี่ยนเอกลักษณ์บางอย่าง รวมถึงต้องการให้พวกเขาดูใกล้เคียงกับ Mummi ในโลกความเป็นจริง อีกทั้งยังมีการผสมผสานคอนเซปต์นี้กับไอเดียเรื่องแหวนเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างเรื่องราวที่ลงตัวให้กับภาพยนตร์ หากพูดถึงทีมงานเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เริ่มจากผู้เขียนบทมากฝีมือ ฮาเวีย โลเปส บาเรรา ที่ทำงานด้านนี้มามากกว่า 20 ปีแล้ว รวมถึงได้ริกกี้ ร็อกสเบิร์ก นักเขียนบทเจ้าของรางวัล Daytime Emmy Awards ที่เคยฝากผลงานไว้ในแอนิเมชันซีรีส์ Big Hero 6 และ Monsters at Work จากดิสนีย์มารับหน้าที่เป็น Script Supervisor ให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ Mummies กำกับโดยฮวนเฮซุส กาเซีย กาโลชา ซึ่งถือเป็นผลงานกำกับภาพยนตร์เรื่องแรก เขามีวิสัยทัศน์ จินตนาการเรื่องความงดงาม และเคยทำงานในบทบาทผู้กำกับศิลป์ให้กับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Tad the Lost Explorer มาแล้วก่อนหน้านี้ ด้านเบื้องหลังการทำเพลงประกอบ Mummies เนื่องด้วยทีมผู้สร้างต้องการเพลงสไตล์บรอดเวย์และเวสต์เอนด์จึงได้เรียกตัวเฟอร์นันโด เวลาเกวส เจ้าของรางวัลโกย่าอวอร์ดหรือออสการ์ประเทศสเปน ผู้เคยทำเพลงให้กับหนังของผู้กำกับ J.A. Bayona อย่างเรื่อง The Impossible และ A Monster Calls มาประพันธ์ดนตรีประกอบให้กับแอนิเมชันเรื่องนี้ เพื่อถ่ายทอดความมหัศจรรย์ออกมาตามที่ผู้สร้างต้องการ ซึ่งเป็นแนวดนตรีที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปยังยุคอียิปต์โบราณ ผสมผสานกับความทันสมัยและมีสีสัน รวมถึงยังมีบทเพลงประกอบสุดไพเราะหลายเพลงที่หาฟังได้ในเรื่องนี้เท่านั้น เมื่อสองโลกมาบรรจบกัน ความวุ่นวายจึงบังเกิด พบกับ Mummies ผลงานแอนิเมชันเรื่องล่าสุดจาก Warner Brothers วันนี้ในโรงภาพยนตร์
Today, my daughter, the Phoenix, will choose your future husband.
เรื่องราวการผจญภัยและการเดินทางอันแสนยาวไกลของสามมัมมี่และหนึ่งสัตว์เลี้ยงที่เริ่มต้นจากแหวนเพียงวงเดียว
This ring is going where nobody else can get to it.
ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้น 2 โลก นั่นคือเมืองมัมมี่ซึ่งเป็นเมืองลับใต้ดินที่มัมมี่ยุคโบราณอาศัยอยู่ และเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษในยุคปัจจุบัน ในส่วนของเมืองมัมมี่เพื่อการนำเสนอวัฒนธรรมและความเชื่อของเมืองออกมาอย่างถูกต้อง ทีมงานจึงเดินทางไปที่อียิปต์เพื่อเก็บรายละเอียดของสถานที่และข้อมูลทางวัฒนธรรม และรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ จากอียิปต์โบราณให้เห็นตลอดทั้งเรื่อง ขณะที่ฉากหลังของเรื่องราวที่เมืองลอนดอน ทีมงานได้อ้างอิงข้อมูลการสร้างแอนิเมชันจากภาพถ่ายและสถานที่จริงสำหรับการคัดเลือกนักพากย์มาพากย์เสียง ผู้สร้างได้คัดเลือกผู้ที่มีเคมีด้านเสียงเข้ากันแบบไม่ธรรมดา และสามารถถ่ายทอดเสียงออกมาได้อย่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นนักแสดงชาวอังกฤษชื่อดังที่หลายคนคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็น Sean Bean จากภาพยนตร์ชุด The Lord of the Rings ให้เสียงฟาโรห์พ่อของเจ้าหญิงเนเฟอร์ Hugh Bonneville จากหนังรัก Notting Hill ให้เสียงลอร์ดคานาบี Eleanor Tomlinson จาก Jack the Giant Slayer ให้เสียงเนเฟอร์ และ Joe Thomas จาก The Festival ที่แสดงร่วมกับนิกฟรอสต์ให้เสียงทุตนอกเหนือจากมุกตลกและการประจนภัยแล้ว ประเด็นสำคัญที่ผู้กำกับตั้งใจนำเสนอผ่านเรื่อง Mummies นั่นก็คือเรื่องราวความรัก เนื่องจากมีหลายครั้งในชีวิตคนเราที่ต้องหันหลังให้บางสิ่ง และเอาชนะความกลัวได้ยาก ซึ่งอาจเป็นเพราะไม่มีความกล้าพอที่จะทำบางสิ่งเพื่อเอาชนะปัญหา ใน Mummies จึงแสดงให้เห็นว่าความรักคือทุกสิ่ง และอาจเป็นสิ่งเดียวที่คนเราต้องการ เพื่อช่วยให้ก้าวเดินไปข้างหน้าได้ ขอเชิญทุกคนออกไปผจญภัยพร้อมกันกับ Mummies วันนี้ในโรงภาพยนตร์